สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูวิมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ จะเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรนั้น เรามาฟังกันเลยค่ะ สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำตลาดนัด จัดสินค้านำมาขาย เด็กๆไม่สบายให้รีบไปโรงพยาบาล คุณครูอยู่โรงเรียน ไปเวียนเทียนต้องที่วัด ของหายต้องรีบจัด ให้ตำรวจมาตรวจเอ่ยนะคะ ในคำคล้องจองพูดถึง สถานที่ในชุมชนก็คือตลาดนะคะ เอาไว้เป็นที่ นำสินค้ามาขายนะคะ แล้วก็เด็กๆไม่สบายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าไม่สบายก็ไปโรงพยาบาลนะคะ ส่วนคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะคะแต่ถ้าเด็กๆจะไปเวียนเทียนก็ต้องไปที่ไหนคะ ไปที่วัดนะคะแล้วของหายล่ะ ต้องไป สถานีตำรวจนะคะ เด็กๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่ที่เด็กๆควรรู้จักค่ะ อย่างครูวินะคะ บ้านครูวิอยู่โชคชัย4 ซอย 1ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนเศรษฐบุตรอุปถัมภ์ของเรานั่นเองค่ะ และใกล้กับ สถานีตำรวจ โชคชัย4 ตลาดโชคชัย4 โรงพยาบาลเปาโล แล้วก็วัดลาดพร้าวนะคะ สถานที่ที่ครูวิกล่าวมานี้ อาจจะอยู่ใกล้บ้านของเด็กๆก็ได้นะคะ เอ๊ะแล้วบ้านเด็กๆอยู่ไหนกันบ้างล่ะคะเด็กๆคะ เด็กๆรู้จักหรือยังว่าสถานที่มีอะไรบ้าง มีอะไรคะ มีวัด มีโรงพยาบาล มีสถานีตำรวจ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ตลาดเก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้รู้จักสถานที่แล้ว เดี๋ยวครูวิ จะ ถามได้ไหมคะ แล้วให้เด็กๆตอบมา ได้ไหมคะเด็กๆเด็กๆลองฟังดูนะคะว่า สถานที่ที่ครูวิถามอันดับแรกคืออะไรนะคะ อะไรเอ่ย <coughs> เป็นสถานที่ที่ ไว้ซื้อของ อะไรคะ เอาไว้ซื้อของ อะไรคะอะไรคะ ตลาดนั่นเองเก่งมากค่ะ อีกหนึ่งอันนี่ อะไรเอ่ย สถานที่อะไรเอ่ยที่ คุณครูอยู่แล้วก็มีนักเรียนอยู่ด้วยที่ไหนคะเอ๊ะเด็กๆคิดสิคิดสิคิดสิคิดคิดอ่ะยกมือยกมือยกมือใครจะตอบ ที่ไหนคะโรงเรียนโอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะอ่ะอีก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 เด็กๆเก่งจังเลยค่ะ เมื่อเด็กสถานที่อะไรนะ ที่คนไม่สบายหรือป่วย สถานที่อะไรคะ เราป่วยเราไปที่ไหนคะไปที่ไหนคะ เด็กๆจะตอบเด็กๆลุกขึ้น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 ไปที่ไหนคะ โรงพยาบาลเนี่ยทำท่าที่ไม่สบายทำไงคะโอ้ยไม่สบายต้องไปที่โรงพยาบาลเก่งมากค่ะและอีกหนึ่งสุดท้ายค่ะอะไรเอ่ยเป็นสถานที่ ที่ไปทำบุญแล้วก็เวียนเทียน ก่อนจะไปต้องมีอะไรนะ ต้องมีดอกไม้เด็กๆลองพนมมือสิคะแล้วก็เดินเราไปเวียนเทียนที่ไหนคะ ที่วัดเก่งมากแล้วค่ะเด็กๆเยี่ยมยอดเลยค่ะเห็นไหมคะสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า สถานที่ที่เด็กๆควรรู้จักนั่นเองนะคะ เอาล่ะถ้าเด็กๆมีโอกาสนะคะออกไปข้างนอกเด็กๆลองสำรวจดู สถานที่ที่ใกล้บ้านเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปมาให้ดูแต่ถ้า ไม่มีรูปก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ